ถัดมาไปดูโจทย์ปราบเซียน อันนี้พี่ว่าคือ บรมศิลาของจริง คือยากจริงๆ เอาจริงจัง คือต่อให้คุณเรียนมาเยอะ ติวมาเยอะ อ่านหนังสือมาเยอะนะ แต่ถ้าคุณไม่ติวไปโดน คุณไม่อ่านไปโดน นึกภาพออกไหม มันจะทำไม่ได้ มันสตันค่ะ เอามาดูค่ะ ปกติแล้วโจทย์เตรียมอุดมวิชาภาษาไทย ถ้าออกคำยืมจะนิยมบาลีสันสกฤตเขมรค่ะ เอาจริงไหมที่เรียนหนังสือมาที่ไปติวกันมาจริงไม่จริง เขาจะเน้นบาลีสันสกฤตเขมร อันนี้คือเน้นออกบ่อยออกบ่อย ปรากฏว่าปี 65 ออกคำยืมชวามาลายูค่ะ แรงมากมาขีดเส้นใต้ป้าย ข้อใดมีคำยืมจากภาษามลายูนะ ภาษามาลายู ปลาเนื้ออ่อน ปลาโลมา ปลาเสือและปลากัดนะคะ ขีดเส้นใต้ป้าย โลมา ถ้ายืมมาจากชวามาลายูจะหมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีวิวัฒนาการคล้ายปลา ภาษาอังกฤษเรียก dolphin แต่ถามว่าโลมาที่ไม่ใช่คำยืมมาลายูมีไหม มีคำว่าโลมาที่ไม่ใช่มาลายูนะคะ แต่เป็นคำยืมบาลีสันสกฤตเนี่ยโลมาแปลว่าขน โลมาแปลว่าเส้นขนก็มีนะคะ งั้นพี่ขอเฉลยเลยข้อนี้นะ ตอบ 2 แบบนี้ก็คือบุญ แต้มบุญ เขาเรียกว่าสะสมแต้มบุญ ถ้าพูดให้เป็นวิทยาศาสตร์ภาษาศาสตร์เรียกว่าคลังศัพท์ <laughs> ต้องสะสมคลังศัพท์ ทุกคนเงยหน้า เงยหน้า อยาก challenge ไหมเดี๋ยวพี่ยูจะให้หาคำยืมมาลายูที่อยู่ในประโยคต่อไปนี้ ปรากฏว่ามันไปอยู่ในคอร์สนะคะ ติวเข้มตะลุยโจทย์นะ part บทที่ 7 หลักสังเกตคำไทยแท้และคำยืมหน้าที่ 64 เด็ก cap มาบอกว่าโชคดีมากเลยที่เห็นตัวอย่างในหนังสือเอามาคำยืมภาษาชวามาลายูค่ะ คำยืมภาษาชวามาลายู คำยืมชวามาลายูอยู่ที่กระพงและกุเลาซึ่งเป็นชื่อปลาทะเลค่ะ กระพงไม่มีรอเรือควบกล้ำนะเผื่อออกข้อสอบการเขียนสะกดคำนี่อยู่ในคอร์สของพี่ยูค่ะ เอาถัดไปทหารถอดสลักระเบิดสลักค่ะเก่งมาก บรรทัดที่ 2 ช่องซ้าย ที่นี่เป็นโกดังเก็บน้ำบูดู ตะโกนมามีอะไรบ้าง 1 2 3 โกดังเก่งมากกับอะไร กับบูดู สุดปัง ช่องขวา หมู่บ้านนี้ผลิตเสื่อกระจูดคำไหนเป็นชวามาลายู บางคนบอก มันมีด้วยเหรอชวามาลายูในประโยคนี้มีต้องป้ายที่กระจูด ต้องป้ายที่กระจูด ชื่อพืชชนิดหนึ่งที่เราเอามาสานใช่ไหมคะ เช่นทำเสื่อเนาะ เสื่อกระจูดนะคะ ต่อไปทางการตามจับโจรสลัด เอาดีๆ คำไหนเป็นชวามาลายู คำเดียวคือสลัดนะ สลัดที่หมายถึงโจรที่ปล้นในทะเลหรือมหาสมุทรนะ ไม่ใช่สลัดที่หนูไปกินเป็นมีน้ำสลัดเป็นผักสลัด อันนั้นยืมมาจากภาษาอังกฤษ SALAD salad คนละสลัดนะใจเย็นๆใจร่มๆ โอเคเอาต่อไป ยายถือกริดและจุดกำยาน ยายถือทั้งกริดและจุดกำยานโหยายน่ากลัวมากนะคะ เอาเร็วเจอคำไหนเป็นชวามาลายู ตะโกนออกมา 1 2 3 เลิศมากนะคะ มี2คำค่ะ กริดและกำยานค่ะ กริดและกำยานต่อไปโลมาหลายตัวมาเกยตื้นนี่ไง ตัวอย่างประโยคนี้ของเราไปโดนในข้อสอบโชคดีมากเลยนะคะเอาเจอคำว่าอะไรคะ โลมาค่ะขีดเส้นใต้ป้ายแต่ถ้าเป็นบาลีแปลว่าอะไรนะ โลมาที่ไม่ใช่ dolphin น่ะถ้าเป็นบาลีจะแปลว่าอะไรนะเส้นขนฉลาดมากต่อไปสุดท้ายคุณยายมีปั้นเหน่งโบราณบางคนอะไรคือปั้นเหน่งก่อนอะไรคือปั้นเหน่งก่อนจะหยุดยากกี่โมงหยุดยากกี่โมงปั้นเหน่งแปลว่าเข็มขัดคำว่าปั้นเหน่งยืมมาจากนะคะชวามาลายู มันไม่ได้แปลว่าปีนี้มันจะวนมาที่ชวามาลายูอีกมันมีโอกาสวนแต่มันคงไม่ก๊อปปี้โลมามาออกอีกอ่ะนึกภาพออกไหมโอเคนะเอาผ่านนะต่อไปนี่คือโจทย์นะ <laughs> เรียกว่าโจทย์ปราบเซียนนะ